กู้ซากเรือใต้มหาสมุทร ทีมค้นหานานาชาติสามารถเก็บกู้ชิ้นส่วนเรือดำน้ำไททันซึ่งประสบกับโศกนาฏกรรมระหว่างเที่ยวชมซากเรือไททานิกในเดือนนี้และพบกับชิ้นส่วนที่อาจเป็นของร่างกายมนุษย์ด้วย สำนักข่าวต่างประเทศรายงานจากกรุงวอชิงตันดีซี ประเทศสหรัฐอเมริกา เมื่อวันที่ 29 มิถุนาว่า กองกำลังยามฝั่งสหรัฐออกแถลงการณ์เรื่องการเก็บกู้ชิ้นส่วนของเรือดำน้ำไททันซึ่งสูญหายระหว่างการนำมหาเศรษฐี 5 คนดำดิ่งชมซากเรือไททานิกในเขตตอนเหนือของมหาสมุทรแอตแลนติกเมื่อวันที่ 18 มิถุนาที่ผ่านมา และเรือเกิดการระเบิดจากด้านนอกฆ่าชีวิตผู้อยู่บนเรือทั้งหมด ภารกิจเก็บกู้เป็นความร่วมมือระหว่างสหรัฐ แคนาดา สหราชอาณาจักร และฝรั่งเศส โดยทีมงานได้รับความสนับสนุนด้านอุปกรณ์ เป็นยานหุ่นยนต์ควบคุมจากระยะไกล โอดิสซี ของบริษัทเพลาจิก รีเสิร์ชจากนิวยอร์ก ยกชิ้นส่วนขนาดใหญ่ทรงกรวยขึ้นส่วนหน้าต่างชมวิว ซึ่งกระจกหลุดออกไปขาตั้งและชิ้นส่วนที่เป็นช่องเก็บอุปกรณ์ นอกจากนี้มีการพบชิ้นส่วนซึ่งน่าจะมาจากร่างกายมนุษย์ด้วย หลังจากนั้นมีการลำเลียงชิ้นส่วนทั้งหมดมายังท่าเรือที่รัฐนิวฟันด์แลนด์และเลบราดอร์ทางตะวันออกเฉียงเหนือของแคนาดา เพื่อเตรียมนำส่งให้หน่วยงานที่เกี่ยวข้องร่วมกันตรวจสอบต่อไป ทั้งนี้กองกำลังยามฝั่งสหรัฐยืนยันเมื่อวันที่ 22 มิถุนายนที่ผ่านมาว่าพบชิ้นส่วนของเรือดำน้ำไททันไม่ห่างจากส่วนหัวเรือไททานิก ซึ่งจมอยู่ที่ระดับความลึกประมาณ 3,800 เมตร ใต้มหาสมุทรแอตแลนติก สำหรับบุคคลบนเรือดำน้ำไททันทั้ง 5 คนได้แก่ นายฮามิช ฮาร์ดิง นักธุรกิจพันล้านและนักสำรวจชาวสหราชอาณาจักร ประธานบริษัทด้านอากาศยานแอคชั่น เอวิเอชั่น นายชาห์ซาดา ดาวูด นักธุรกิจชาวปากีสถาน และนายสุเลมาน ดาวูด บุตรชาย นายปอ อองรี นาโซเล นักสำรวจชาวฝรั่งเศส และนายสต็อกตัน รัช ประธานคณะเจ้าหน้าที่บริหาร CEO บริษัทโอเชียนเกต เอ็กเพดิชั่น เจ้าของเรือดำน้ำไททัน